ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เฮาจะมาตักหอยนะครับ หอยปังบ้านเฮานะครับ อยู่ข้างทางครับ คลองที่เฮาเคยมาดักปลาไหลครับ คลองนี่ครับ เบิ่งกันเลยครับ จะมีหอยบ่ครับ คลองเฮานะครับ คลองนี้มีหอยปังครับ วันนี้เฮาได้แนวตักมานำครับนี่ ตักตัวที่เขาอยู่ไกลอยู่ลึกนะครับ มาลุ้นนำกันครับ จะได้หอยบ่ครับ เอาไว้เฮ็ดเหยื่อดักปลาไหลนะครับ หอยเฮาครับ โอเค เห็นอยู่นี่แหละครับ ได้ละ คือบ่เห็นแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่นี่ตักเอานะครับนี่ ตักเอาตัวใกล้ก่อนนะครับ สองสามอันอยู่นี่ครับนี่ โอ้ หลุดตกก็บอก อู้ ได้สองอันครับนี่ สามครับ โอ้ สามหน่วยแล้วครับ เอามาเก็บก่อนนะครับ โอ้ มีหน่วยใหญ่ครับนี่ สามหน่วยครับ ครับ หน่วยหนึ่งอยู่นี่นะครับนี่ ซูมกันครับ เห็นไหมครับ หน่วยหนึ่งครับนี่ นี่ อันนี้เก่าครับนี่ อู้ หอยหลายอยู่นะครับ แม่นบ่ได้นี่ นี่ อู้ อยู่กลางครับ เต็มเลยเนาะ โอ้ นี่หน่วยหนึ่งครับ หมดยัง อู้ นี่ครับ สองหน่วย สามหน่วย แม่นเมื่อนี่ เดี๋ยวหาใหม่ครับ เอาขึ้นมาเก็บก่อนครับ ได้อีกหน่วยรอบ อู้ ได้หลายอยู่ครับนี่ มีหน่วยใหญ่ครับ อู้ ได้หลายอยู่ครับรอบนี้ มีหน่วยใหญ่นะครับ โอ้ ตักสองรอบครับ มาครับ ตักหอยปังนำกันครับ ตักรอบที่สามของเขานะครับ โอ้ย ทีแรกเขาว่ามันหอยครับนี่ บ่แม่นนะครับนี่ โอ้ หอยสามสี่หน่วยครับ นี่ปล่อยคืนครับ โอ้ย อิหยังล่ะครับนี่ อุ้ย ซากหยังครับ อู้ ซากตัวเงินตัวทองครับ โอ้ย คือมาตายอยู่นี่เนาะ นี่เนาะ เห็นบ่ครับ เอามาตักหอยนะครับ มาเจอซากตัวเงินตัวทองครับนี่ ตายโดนแล้วนะครับ สันนิษฐานว่าถืกรถชนครับนี่ เพราะว่าอยู่ข้างทางนะครับ โอ้ย ไปครับ ตักหอยกันต่อครับ อู้ อยู่ข้างตาฝั่งก็มีนะครับนี่ เก็บมาเลยครับ สองหน่วยครับ หน่วยหนึ่ง อู้ หลายนะครับ ฝั่งนี้ครับ หน่วยหนึ่งครับนี่ หน่วยหนึ่งครับ อู้ เต็มเลยครับ โคเคลอยู่พุ่น บักพร้าวนะครับนั่น บ่แม่นหอย ครับ หน่วยหนึ่ง อู้ ของนี่มีหน่วยใหญ่ครับนี่ เห็นบ่ครับ หอยปังเฮาครับ มันตกแล้วบ่ เอ้า หมานละมื้อนี้ เดี๋ยวอยู่ลึกเขาจะตักเอานะครับ ครับ หน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งครับ หมดยัง หมดยัง โอ้ หน่วยหนึ่งตายยังไง มีอยู่ลึกเขาตักเอานะครับ หน่วยหนึ่งอยู่ไหนอะ ตกแล้ววะ จมแล้วครับหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งว่าอยู่ข้างล่าง เออ ตก ตก พวกนั้นก็เห็นหลายอยู่ ข้างล่างครับหน่วยหนึ่งนี่ โอ้ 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 ออกมาอยู่ เออ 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 โอ้ สามหน่วย หมดยัง หมดแล้วนะครับ ครับ ตักที่สี่แล้วครับนี่ พอได้อยู่ครับ หอยปังครับ เดี๋ยวจะหาข้างตาฝั่งนี่ไปนะครับนี่ เราจะกลับเลยนะครับ ได้หลายแล้วครับ อู้ นี่ครับ อีกสองหน่วย หน่วยบ่ใหญ่นะครับ ครับ โอ้ นี่ครับหน่วยหนึ่ง จมละ หน่วยหนึ่งครับ โอ้ นี่ครับหน่วยหนึ่งนี่ ข้างตาฝั่งครับ ครับ นี่ครับ หอยเฮาครับนี่ พอได้อยู่นะครับ เฮาเอาไปดักปลาไหลซื่อนะครับ เอาเบ็ดเหยื่อดักปลาไหลครับ เฮาก็พอแล้วนะครับนี่ เฮาจะกลับบ้านเลยนะครับ ครับ คลิปนี้ก็พาทุกคนมางมหอยนะครับ มาตักหอยครับ ตักหอยเอาเบ็ดเหยื่อดักปลาไหลนะครับ รอติดตามเบิ่งนะครับเด้อ เฮาจะไปดักปลาไหลบ่อใดนะครับ จะหมานบ่ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ